สวัสดีครับเพื่อนๆมาอัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันหน่อยนะครับผม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับสนใจจะคว้าตัวของ มิลินโควิชซาวิชนะครับแดนกลางของลาซิโอวัย 27 ปี โดยเขาตกเป็นข่าวว่าจะย้ายมาอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาตั้งหลายปีแล้วนะครับเทนฮากนะครับต้องการแดนกลางเพิ่มมากขึ้นตามรายงานของเทเลกราฟนะครับ เชื่อว่าข้อตกลงสามารถเกิดขึ้นได้สำหรับเซอร์เกย์มิลินโควิชซาวิชแม้ว่าลาซิโอจะไม่ต้องการขายเขาก็ตาม โดยพวกเขารับรู้ถึงความสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เริ่มบ่งบอกแล้วนะครับว่า พวกเขาจะไม่ประสบความสำเร็จในการเซ็นสัญญากับแฟรงกี้เดยองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับประสบปัญหาในการเซ็นสัญญากับมิดฟิลด์ เพราะไม่มีนักเตะคนไหนที่เหมือนกับเดยองนะครับหรือเรียกได้ว่ามิดฟิลด์ตัวรับ ซึ่งพวกเขาต้องการในซัมเมอร์นี้โดยเทนฮากนะครับตอนนี้เขายังคงต้องดิ้นรนนะครับเพื่อให้ได้ผลการแข่งขันที่ต้องการสกอตแม็กโทมิเน่นะครับยังคงเป็นคู่หูแดนกลางที่ทำให้ทีมประสบความสำเร็จได้ยาก ก็ติดตามมันต่อไปนะครับอย่าลืมนะฮะกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วย